บรรยากาศอบอุ่นแม่หญิงลีควงแขนพี่ตูนเข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่น ตอนนี้ก็ถือว่ามีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วสำหรับแม่หญิงลีที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวว่าตนนั้นกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการ สร้างความฮือฮาให้กับโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก โดยมีรายละเอียดแจ้งเอาไว้ว่า ในวันพุธที่ สาม แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด พระมหาเวทีเจ้าแห่งเมืองทิพย์จะอภิเษกสมรสณที่หอคำหลวงบ้านต้นตโนด หมู่หนึ่ง ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารเลี้ยงทั้งวัน งานเริ่ม แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยล่าสุดวันที่ สาม พฤศจิกายน เมื่อช่วงเช้าก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างเรียบง่าย ตามพิธีทางศาสนาหรือทางใต้ โดยมีเพื่อนๆและญาติมิตร มาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ